สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ X-Speed ทาง True Vision หนึ่งร้อยสิบแปด ช่อง Speed Channel นะคะ วันนี้นะคะมีไฮไลท์อะไรน่าสนใจไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
ดีไซน์ตัวรถเนี่ยบอกได้เลยว่าตอบสนองในเรื่องของการขับขี่แบบ drift มากกว่า การโชว์อุปกรณ์ ในเรื่องของการโชว์อุปกรณ์เนี่ยสำหรับรถคันนี้เนี่ยหนึ่งอันแรกเลยก็คือในเรื่องของสีสัน ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นชุดข้อต่อที่ออกแบบมาจะเป็นวาล์วที่ดันเพื่อให้กดแรงดันน้ำมันเนี่ยคือถ้าเราประกอบกลับเหมือนเดิมเนี่ยการส่งผ่านของแรงดันน้ำมันเนี่ยเข้าสู่ตัวคาลิปเปอร์ก็จะเหมือนเดิมปกติ
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่เราบิดออกมาปุ๊บจะมีวาล์วตัวปิด
อืม
ทั้งข้างบนข้างล่างเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันเบรกเนี่ยและแรงอัดที่ว่าถูกอยู่ภายในเนี่ย
อืม
ให้มันผ่านออกมา
อืม
ก็คือจะป้องกันจะช่วยก็คือว่าเราสามารถที่จะว่าถอดชุดเบรกได้
อืม
โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนและไม่ต้องแบบว่าคลายชุดเบรกเพราะไม่งั้นพอืเมื่อมีการคลายปุ๊บเนี่ยอากาศเข้าเนี่ยเราต้องไล่เบรกใหม่หมด
อ ม
ตัวนี้เป็นปั๊มรุ่นเดียวนะครับ
ค่ะ
กับ รถแข่งอย่าง วาย แซด วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน
อือฮะ
อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วีหรือแม้กระทั่งจะเป็นของ
ค่ะ
Desmodici จี พีสิบสอง
เออ
จี พี สิบสาม อะไรพวกนี้ครับใช้ปั๊มเบรกตัวนี้กันทั้งนั้นครับ
อื ม ค่ะ วันนี้ชีสเค้กจะพาไปทำเปลี่ยนสีกรอบไฟเลี้ยวแบบ ง่ายๆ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 
ครับในแบรนด์ของ จี ที อาร์ นะครับ จี ที อาร์ Evolution กับชุดอุปกรณ์แต่งนะครับ ซึ่งครั้งนี้นะครับ จี ที อาร์ นะครับได้ทำการออกแบบนะครับ กับชุดแฮนด์นะครับ ชุดแฮนด์อลูมิเนียมนะครับสำหรับติดตั้งกับ Forza สามร้อย